เป็นยังไงล่ะบอยเอ๋ยนะฮะบอยหนุ่มเขมรเอ๋ยนะฮะนี่รถนะครับ รถประเทศไทยนะฮะจะเอายี่ห้ออะไรนะฮะมีไหมนะฮะ มองขึ้นไปนะเห็นตึกสูงใหญ่นะฮะมีเหมือนประเทศไทยไหมบอยเอ๋ยมีไหมมีไหมนะฮะอยากจะถามบอย ได้แต่พูดได้แต่เห่าได้แต่หอนนะครับวันนี้ หนุ่มลาวขอถ่ายอวดนะครับคนไทยไม่ชอบโอ้ไม่ชอบอวดนะฮะ แต่คนลาวขอถ่ายอวดให้ เขมรได้เห็นเขมรได้ดูได้เต็มตามาฝั่งนี้นะมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็เห็นนะฮะถ้าคนดูเป็นนะฮะอยากหารถยี่ห้ออะไรนะครับหนุ่มบอยดูเอาให้เต็มตา และจะพาหนุ่มบอยไปดูสวนนะฮะ สวนสุขภาพของประเทศไทยนะฮะ มองดูเอานะฮะก่อนที่จะไปชมสวนสุขภาพนะฮะ หนุ่มบอยเขมรนะฮะ ดูเอาครับ บนถนนราชดำริมุ่งหน้าไปแยกอโศกนะครับ ถนนรัชดานะฮะขอโทษขออภัยครับ นี่ครับสวนสุขภาพนะครับ ยังมีสวนให้สุนัขเดินนะครับ เนี่ยถนนหนทาง เข้าใจคำว่าสุขภาพไหมครับ เขมรมีไหมนะฮะ นี่แหละครับสุขภาพชีวิตที่ดีนะครับต้องแบบนี้นะฮะ ประเทศที่มีประชากรเยอะนะครับ ประชากรเยอะแต่คนไทย เขาอยู่ดีกินดีนะครับเขามีชีวิตที่ดีนะครับเขามีเวลามาออกกำลังกายนะครับ นี่เลยครับ สุขภาพที่ดีนะครับ มีสวนที่ดีใจกลางเมืองเลยนะครับใจกลางเมืองที่เจริญนะครับนี่คือสวนเบญจกิตินะครับ มองไปเห็นบึงน้ำนะฮะ บึงน้ำบึงยาสูบครับ แล้วก็มีทางเดินนะครับลู่วิ่งนี่ไงครับ เขมรมีไหม โอ้โห มีสวนหญ้าสนามหญ้านะครับผู้คนมานั่ง ชิลๆนะครับ ทำกิจกรรม น้ำที่สะอาดนะครับ นี่แหละครับ สุขภาพดีนะครับ มีเวลามาออกกำลังกายนะครับ ก็คือคนที่มีอยู่มีกินนะครับ ประเทศที่มีประชากรเยอะประเทศที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มองจุดนี้นะครับเดี๋ยว หนุ่มลาวนะฮะจะไปถ่ายอวดอีกมุมนู้นไกลๆนะครับ ให้ได้เห็นนะครับถึงความเจริญ นะครับว่า หนุ่มบอยหนุ่มเขมรจะว้าวขนาดไหนนะครับจากจุดนี้เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ นี่ไงครับเหม็นครับสวยไหมครับ อันนี้เป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ และหันมามุมนี้ครับ ว้าวสวยไหมครับ บอยเอ้ยนะครับ อย่าเพิ่งกระอักเลือดนะครับเพราะว่า ต้องหาคลิปมา ให้ชมนะฮะ และครึ่งหนึ่งของไทยไหมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จากมุมนี้นะฮะทางเชื่อมต่อมาจากถนนรัชดานะครับ MRT ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับรถเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวพาบอยลงไปด้านล่างนะครับ เผื่อบอย จะได้ วิจารณ์ถูกนะครับเพราะว่าบอยพูดภาษาไทยเก่งแล้วก็บอยเคยมาบ่อยนะครับบอยบอกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ เป็นเหมือนลานตรงกลาง บึงยาสูบนะครับ อันนี้เป็นของคนไทยเองนะครับ ของคนไทย 100% เลยนะครับไม่มี หุ้นส่วนชาติอื่นนะครับบอกบอยไปก่อน เดี๋ยวบอยจะมากระซิบอีกว่า อย่าไปบอกใครนะครับอย่าไปบอกใครนะครับ โอ้โห จุดนี้เนี่ยตัวเองก็คือบ่าวบูเองเคยมา หลายต่อหลายครั้งนะครับแต่วันนี้ก็ อดไม่ได้จริงๆที่จะ มานำเสนอในเรื่องราวของความเป็นจริงนะครับ อ่ะยืนไปตรงกลางแล้วก็จะหยุดตรงนี้ก่อนนะครับ อ้าวมองไปตรงนี้ เป็นไงครับบอยค่ำแล้วมืดแล้ว โอ้โหสลัวสลัว ทีนี้มองจากมุมนี้ขึ้นไป ว้าว แล้วก็มองไปรอบๆนะครับเห็นต้นไม้สีเขียว มืดแล้วคงไม่เขียวแล้วครับ และนี่คือเป็นอีกวิวหนึ่งนะครับถ้าบอยมาก็แนะนำให้มาดูนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปจุดนี้นะครับคือ ประเทศที่เจริญของประเทศไทยนะครับเขาจะเป็นประเทศที่อยู่ดีกินดีนะครับสุขภาพดีแล้วก็ชีวิตดีนะฮะ แล้วก็มีเวลามาออกกำลังกายนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่า ประเทศที่มีประชากรเยอะเนี่ยฮะ เขามีสุขภาพดีนะครับน้องเหม็นพี่เหม็นนะฮะ ทั้งหลายนะครับที่มูรี่ประเทศไทยนะครับมูรี่ประเทศไทยนะครับ เห็นไหมครับ ถามว่า ภูมิใจอะไรไม่ใช่ประเทศตัวเองโอ้โห คือนะครับ ถ้าเรามีจิตใจดีนะครับเมื่อเห็นเพื่อนหรือว่าเห็นผู้คนเห็นเพื่อนบ้านนะครับ เขาได้ดีนะฮะเราก็ควรดีใจกับเขาบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะ อิจฉาอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่บ่าวโบเองนะครับนำมาเสนอแล้วก็ ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับบอกก็เลยว่าประเทศไทยนะเป็นประเทศที่น่าเที่ยวมากๆนะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับประเทศที่ ได้รับคำชื่นชม และก็เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยว มากที่สุดในโลกนะครับ อันดับหนึ่งนะของการท่องเที่ยวไทยนะท่านผู้ชมครับ คุณบอยนะครับคุณบอยนะฮะอาจจะเพิ่งลืมหูลืมตาจากสงครามนะครับ หูตาก็อาจจะไม่ค่อยดีแต่แปลกใจว่าบ่าวบอยเนี่ย บ่าวบอยเขมรนี่ทำไมพูดภาษาไทยเก่งซะเหลือเกินเนี่ย ยอมรับความจริงหน่อยนะครับ นี่คืออะไรนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ ตึก จะสร้างเป็นตึกธรรมดาก็ธรรมดาไปนะแต่มีเป็นรูปทรงของเหมือนนกเพนกวินนะครับ แต่มาฝั่งนี้นะครับ โอ้ จ้าเอ๋บอยเห็นไหมครับ ตึกที่มีรูปทรงแปลกตานะครับบอยยังบอกว่าเป็นตึกร้างนะครับ พูดใหม่นะครับ ไม่ใช่ตึกร้างนะครับ เป็นตึกที่บอกก็เลยว่า ของคนไทยนะครับ คนไทยสร้างและคนไทยก็บอกก็เลยว่าทำเป็นโรงแรมนะฮะทำเป็นคอนโดทำเป็นออฟฟิศนะฮะทำเป็นสำนักงานนะครับทำเป็น ศูนย์ราชการแล้วก็เห็นนะครับ นี่เดี๋ยวเข้าไปใกล้ครับ พาบอยไปใกล้ๆนะฮะช่วงค่ำคืนนะครับ ฝนก็ใกล้จะตกนะครับบ่าวโบเองก็ อยากจะรีบมานะครับแหกตา เขมรบอยนะครับ ทำไมชอบ บอกว่า อ่ะ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าคำถามของบอยถึงตรงนี้นะฮะ นู่นนะครับ แล้วก็จะเห็นบึงน้ำ สดชื่นนะฮะ สุขภาพดีนะฮะส่วนสุขภาพดีนะครับ เป็นบึงที่กว้างมากนะครับ อันนี้คือบึงน้ำนะครับที่ขุดแล้วก็เอาไปถมที่ฝั่งนู้นนะครับเป็นโรงงานยาสูบนะฮะแล้วก็เป็นน้ำที่สะอาดนะครับ แล้วก็มีน้ำพุจุดน้ำนะฮะ โอ้โหเป็นจุดที่บอกกันเลยว่า คนไทยนะฮะที่อยู่กรุงเทพนะรู้นะครับโอ้โห โอ้โหอิจฉาบอยคงอิจฉาบ่าวโบ้นะครับ หรือว่าตัวเองก็ต้อง เสียได้โอกาสแทนคนเขมรด้วยนะครับ เพราะว่า อาจจะไม่ได้มีโอกาส มาเห็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่ดีๆนะฮะสิ่งที่ คนไทยทำเพื่อคนไทยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเขาจะเน้นนะครับประชาชนสำคัญมากที่สุดนะครับ นี่เลยครับ ว้าว มุมนี้ แล้วก็มุมนี้นะครับโอ้โห สวยมากๆเลยครับ ตะลึงนะฮะตะลึงตื่นตาตื่นใจจะเอามุมนี้ให้บอยได้เห็นแน่นอนครับ บอยครับดูนะครับนี่ เป็นยังไงครับ โอ้ บอยคงเครียดนะครับว่า จะไปหา มุมไหนจุดไหนเนาะเอามา อวดเอามาโชว์นะครับโอ้โหก็รอดูนะครับว่าบอยจะนำเสนอจุดไหนนะฮะอย่าไปถ่ายเอารถของคนจีนมานะครับอย่าไปถ่ายเอารถของ นักท่องเที่ยวจีนหรือว่าคนที่เขาไปเล่นคาสิโนนะครับเอามาโชว์ว่าเป็นรถบ้านตัวเองนะครับไม่เอานะครับบอยครับ ดูคลิปนี้ไว้แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็รับฟังนะครับรับฟังแล้วก็เอาไป พัฒนาตัวเองนะครับ พัฒนาแนวคิดนะครับเผื่อว่าจะเป็นแนวทางในการที่จะพัฒนา บ้านเมืองนะฮะอาจจะไม่เท่าทันนะครับแต่ว่า ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับนี่ครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับบอกกันเลยว่าฟรีนะครับบอย ฟรีนะครับ คนไทยเขาจะไม่ได้ห้ามว่าคนต่างด้าวนะครับหรือว่าคนลาวคนพม่าเวียดนามแม้แต่เขมรเขาจะไม่ห้ามว่า ไม่ให้เข้ามานะให้เข้ามานะครับ นี่เลยครับหายใจสดชื่นนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะ โอ้โหมือสั่นเลยเนี่ย ก็เป็นคลิปวิดีโอที่บ่าวโบเองถ่ายแล้วก็นำเสนอเพื่อให้หนุ่มบอยได้เห็นนะครับถึงความ วิเศษนะวิเศษและสุดยอดของประเทศไทยนะบอกกันเลยว่า นี่แหละครับสิ่งที่ ต่างชาติมาแล้วอยากจะมาอีกนะครับ มาแล้วก็หลงไหลนะครับก็คือฝากเป็นคลิปนี้ให้บอยได้เห็นได้รับชมนะครับว่านี่คืออะไรนี่คือประเทศไทยนะครับนี่ครับสุดยอดครับฝากเป็นแนวทางนะครับสวัสดีครับบอยโอ้นู่นธงชาติไทย ว้าว